มาแล้วค่ะคุณ ใครที่รอผ้าถุงแพรวาแบบเอวฟรีไซส์นะคะ มาแล้วนะคะ สีรอบนี้ก็มีแต่สีสวยๆแจ่มๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณ เดี๋ยวอธิบายผ้าถุงแพรวาแบบเอวฟรีไซส์ให้ฟังก่อนนะคะ ก็คือผ้าถุงแพรวารุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าถุงที่ งานทอเป็นงานทอแต่ว่าเป็นงานทอด้วยเครื่องหรือว่าเป็นงานทอโรงงานนะคะ ดังนั้นงานทอโรงงานเนี่ยข้อดีก็คือว่าสามารถผลิตได้เยอะควบคุมการผลิตได้ควบคุมคุณภาพได้นะคะ แล้วก็เมื่อผลิตได้เยอะๆเนี่ยข้อดีที่สุดก็คือราคาถูกนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายแบบป้ายพันหรือว่าป้ายเปิดนั่นเองนะคะ เหมือนในหุ่นเนี่ยค่ะเป็นป้ายเปิดอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตนะคะ นี่ด้านในเราจะมีผ้ากาวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นป้ายเปิดแบบนี้นะคะ คุณสามารถที่จะเอาตะขอที่แม่ค้าแถมให้เนี่ยไปเย็บได้ตามขนาดเอวของคุณเลย เพราะว่ามันเป็นเอวฟรีไซส์สามารถใส่ได้ตั้งแต่เอวเล็กๆแบบเอว26 27 28อะไรเงี้ยไปจนถึงเอว38 40ได้เลยนะคะ แล้วรอบนี้นะคะมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ความยาวของผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ 35 นิ้ว เป็นความยาวที่แบบว่ากำลังสวยเลย คุณมาดูลายก่อนค่ะ อยากจะให้เห็นลายว่าตัวนี้เป็นงานทอนะคะ ทอด้วยเครื่องไม่ใช่งานพิมพ์นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สวยงามลายทอแบบแน่นมากๆ แล้ว ลายที่เขาเรียกว่าผ้าที่เขามาทอเนี่ยมันจะมีความเงาวาวค่ะ ใส่แล้วแบบคล้ายๆผ้าไหมเลยค่ะคุณ ใส่แล้วมันจะมีความโดดเด่นมาก ใส่ออกงานนี่คือหรูหรามากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อย่างสีนี้เป็นสีม่วงนะคะ สวยเรามีมา5สีเดี๋ยวจะเอาสีให้ดู สีนี้ก็คือสีออกโทนฟ้านะคะ ก็สวยช่วงนี้ก็เดือนวันแม่หลายคนอาจจะได้ใช้เนาะ สีที่แม่ค้าใส่สีลักษณะนี้จะเป็นสีกะปิ นี่ก็สวยนะคะ ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะ คล้ายๆสีกะปิ แล้วก็สีต่อมานี่ก็ อีกหนึ่งสีที่สวยเด่นเหมือนกันก็คือสีคล้ายๆแดงเลือดนกนะคะ แต่ก็ไม่ได้สดขนาดนั้น ไม่ได้สดเท่าสีแดงนะคะ เป็นแดงเลือดนกแล้วกันเนาะ แล้วก็สีนี้สีน้ำตาลทองนี่สวยทุกสีเลยคุณ โดดเด่นมาก คุณจะเห็นว่าผ้ามันจะมีความเงาวาวนะคะ สวยค่ะ เอาไปใส่รับรองว่าเด่นแน่นอนนะคะ ทีนี้มาเรื่องของราคาค่ะคุณ ราคาก็โอ้สบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 690 รวมเก็บเงินปลายทางให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครจะโอนก็อยู่ที่ 650 ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ 1 วัน 2 วันถึงนะคะ สวยมากรุ่นนี้รับประกันได้ถ้าคุณเอาไปใส่กับเสื้อผ้า ใส่กับเสื้อลูกไม้เอ่ยใส่กับเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยหรูไปงานได้สบายๆเลยแล้วที่สำคัญราคาย่อมเยาเบากระเป๋ามากๆเลยนะคะ โอเค วันนี้แม่ค้าลาไปแล้วนะคะ คุณดูภาพนิ่งภาพไซส์ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็รีบทักมาเลยนะคะ สนใจตัวไหนก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปหาดื่มกาแฟก่อนอากาศเย็นๆร้อนๆฝนตกแบบนี้ ดื่มกาแฟดีที่สุดนะคะ นี่ แนะนำกาแฟตัวนี้ค่ะ กาแฟที่แม่ค้าดื่มประจำ Like Go Coffee